เพื่อนๆ เราจะเล่าเรื่องเจ้าไมโลให้ฟัง เมื่อ สี่ ปีก่อนบ้านเราที่สาย ห้า มีเสียงร้องเมียวเมียวดังขึ้นอย่างน่าสงสารที่หน้าบ้าน นั่นคือเสียงร้องของลูกแมวตัวน้อย ที่ผอมโซจนน่าใจหาย ด้วยความเมตตาเราจึงช่วยกันจับเจ้าเหมียวตัวนั้นไปหาคุณหมอ และตั้งแต่วันนั้นเจ้าแมวตัวน้อยก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัว พร้อมกับชื่อน่ารักน่ารักว่าไมโล เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยสีเขาเหมือนไมโลมากๆ เจ้าไมโลเป็นแมวที่มีความเฉลียวฉลาดเกินกว่าแมวทั่วไป มันมีความสามารถพิเศษที่น่าทึ่ง นั่นคือการเล่นโยนลูกไหมพรมกับคุณแม่ตุ๊กได้อย่างสนุกสนาน เมื่อคุณแม่ตุ๊กโยนลูกไหมพรมออกไป เจ้าไมโลจะวิ่งไปคาบกลับมาให้ทุกครั้งไป มันไม่ใช่แค่การเล่นธรรมดานะครับ แต่เป็นการสื่อสารที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันแสนอบอุ่นระหว่างไมโลกับทุกคนในบ้าน โดยเฉพาะคุณแม่ตุ๊ก เรื่องราวของไมโลไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของแมวที่โชคดีที่ได้บ้านใหม่ แต่ยังเป็นเรื่องราวความรักและความผูกพันที่เกิดขึ้นระหว่างสิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ ที่พร้อมจะมอบความสุขและเสียงหัวเราะให้แก่กันและกันในทุกๆวันทำให้บ้านหลังนี้อบอวลไปด้วยความสุขและความทรงจำที่ดีร่วมกันเสมอมากนะคะทุกคน